It's like sunshine.
ข้อที่หนึ่งที่ถามว่ารักบ้างไหม เพราะฉันไม่มีวันไหนที่ใจจะไม่รักเธอ
มาครับสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปถามความรู้สึกก่อนเลยวันนี้เล่นมาทั้งวันเลย
ครับ
มาตั้งแต่ขี่ม้าไล่มาเล่นเลเซอร์ เล่นนู่นเล่นนี่จบท้ายด้วยโรลลิ่งบอลเมื่อกี้
ครับต้องบอกเลยว่าทีแรกเราก็พกกำลังมาเต็มที่
เป็นไงบ้างวันนี้ สนุก
คนวางสคริปต์วางมาดีมาก
<coughs> เล่น เล่นไปเล่นมา
ค่อยๆเสียวทีละหน่อย
ใช่
สุดท้ายอ่ะ
จนสุดท้ายเนี่ย
สุดยอด
ไปฮะ คือเล่นไปเล่นมาเนี่ยเจอโรลลิ่งบอลเข้าไปเนี่ย
สุดยอด
ถึงกับ
สุดพีคเลย
เกือบหมดแรงเคลื่อนไหวอะ
ทุกอย่างมันรวมอยู่ในลูกโรลลี่บอลลูกอย่าง
เข้าไป
ถูกต้อง
เดียวเลยนะ
คือมันมีหมดนะทั้งความเสียวทั้ง
อืม
เจ็บ
ตื่นเต้นความกลัวก็มานะ
ความกลัวมาความกลัวมา
เออ
ความนุ่มนวลความหนักหน่วง
ครับ
ความโอ้โห มาหมด
โอ้ยมันมาครบ
มาครบเลย
เรียกว่าครบรสละกันนะวันนี้ก็ได้สนุกสนานไปนะครับทำกิจกรรม
นะฮะ
เต็มที่จริงๆอ่ะ
หลายๆอย่าง
ครบทุกรูปแบบ
ถูกต้องครับผมแล้ว
อืม
สนุกมากสนุกมาก
มาถามถึงอีกหนึ่งอย่างดีกว่าเรื่องของผลงานเพลงบ้าง
ครับ อ่า
ถามก่อนเลยดีกว่าพี่โก้ครับล่าสุดก็เป็น Artist of the Month ไปแล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมแล้วก็มาปัจจุบันเพลง3ข้อเป็นไงบ้าง
ใช่นะครับ
feedback ตอนนี้
ก็ถือว่า feedback ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมีคนซึ้งมีคนชอบกับสไตล์การร้องของเราเนื้อหาการร้องเพลงแล้วก็
ครับ
ทุกๆอย่างที่เป็นเพลงนี้คนเริ่มชอบมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็ยอดวิวก็ประมาณ6ล้านแล้ว
โอ้ย 6 ล้าน
โอ
6
แล้ว
้
ล้านแล้วนะครับก็ถือว่ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ
นะ มาเรื่อยๆแล้วก็ยังมาแรงคงที่อยู่ตลอดนั่นเองนะแล้วก็เท่าที่สัมผัสนะฮะตอนที่เราไปที่วัดมาก็โอ้ยหลายๆคนก็ร้องเพลงกันได้น่าจะ
ใช่
ใช่
ตัดพ้อมา3ข้อด้วยนั่นเองนะก็ต้องบอกว่าเพลงยังไงก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีเพลงใหม่ให้ได้ฟังกันอีก
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดีกว่าเนาะ
แน่นอน
ติดตามไปก่อนแล้วกันสำหรับเพลง3ข้อ MV ใครไม่ดูก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วกันเนาะ
ครับ
ครับ
มาที่พี่วินของเรา
ครับผม
ตอนนั้นเรายังไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ MV เลย
ครับ
มาพูดถึง MV เพลงนี้ละกันจนวันหมดแรงเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้าง
MV นี้ก็ต้องบอกว่าเราไปถ่ายทำกันที่2 location เนาะตอนเช้าเราก็ไปถ่ายกันที่สวนหลวงร9ได้บรรยากาศ
ครับ
feel มากๆเลย feel ธรรมชาติร่มรื่นอบอุ่นมากๆนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ไปถ่ายที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งยาน่ารักที่มีสไตล์แบบตกแต่งด้วยจักรยานนะครับแถวทองหล่อเพราะว่าเรื่องราวเราเนี่ยเกี่ยวกับจักรยาน
ครับ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจักรยานเพราะว่านางเอก MV นี่น่ารักมากและได้ข่าวมาว่านางเอก
ใช่
MV เนี่ยเป็น
ครับ
คนที่ชื่นชอบการปั่นจักรยาน
ใช่เรียกว่า
ใครเอ่ย
คือหวานหวานอรุณภานั่นเองก็คือเป็นนักปั่นจักรยานนะครับที่มีชื่อเสียง
อ่า ครับ อืม
แล้วก็เรียกได้ว่าคือใน MV เล่าเรื่องราวสักนิดหนึ่ง
อ่า
ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยนะครับอยากจะขอ
อยากจะเซอร์ไพรส์แต่งงานขอแต่งงานนี่แหละอ่ะ
อยากเซอร์ไพรส์แต่งงานเราคบมาสักพักหนึ่งได้เวลาที่เหมาะสมแล้วแต่ไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ยังไงดีแล้ว
เออ ก็มีหลากหลายวิธีการมันก็ไม่สำเร็จสักที
ใช่ คิดแผนมาแต่ละแผนไม่ว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยจะเอาแหวนใส่เข้าไปในเค้กหรือว่าจะทำเป็นให้เพื่อนเราเขียนป้าย
อืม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 
marry me แต่เพื่อนก็ผิดพลาด
เป็น happy birthday ไปอะไรอย่างนี้
เออ
หรือว่าต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยสุดท้ายเราก็พิชิตใจเขาเนี่ยแหละ
อ่า อืม
ด้วยการที่ว่านางเอกเนี่ยประสบอุบัติเหตุ
ครับ
ขาหักข้อเท้าพลิก
อืม
เราก็เลยต้องดูแลเขาไป
อืม
จนวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะดูแลเราบ้างจัง
เออ
เออ
ก็เลยเป็นบทสรุปออกมาแล้วนางเอก
ใช่
MV นี่เป็นไงตรงใจเราเลยไหม
ครับก็น่า
นะ
เออ
รักดีครับผม
ตรงใจไหมตรงไหมตรงสเปคเลยไหมหมายถึงว่าเอ้ยสเปคเออผู้หญิงคนนี้คือสเปคของเรา
ตรงใจหมายถึงว่า อ๋อไม่ผมไม่มีสเปคตายตัวอยู่แล้วก็น่ารักดีครับใช่ครับก็ดีใจที่เพราะว่าเขาก็เป็นนักแสดงมากฝีมือด้วย
อ๋อ
พี่เชื่อเหรอ
ครับเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานเนาะกับนักแสดงมากฝีมือแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่เหมือนกับว่ามีโอกาสดีๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่โกเชื่อเปล่า ไม่พี่โกเชื่อเปล่าพี่
เชื่อ
ก็อันนี้
ว่าแบบเอ้ยเขาไม่มีสเปคตายตัวอะไรเงี้ย
เอาจริงๆผมพูดจริง
เออ แสดงว่าได้หมด อยู่ที่ว่าอยู่
ได้ได้หมดได้หมดคือไงพี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ครับ
ตีความหมายพี่ไม่ดีนะได้หมดหมายถึงว่าอยู่ที่นิสัยมากกว่า
เอ
คือมันต้อง
อ
สเปคไม่มีแต่ว่า
ดูหลายๆอย่างประกอบกันใช่ครับ
เออเอออ่ะแล้ว
นิสัย
ใช่
feedback เพลงนี้เป็นไงบ้าง MV
ก็เรียกว่าแฟนๆก็ชอบนะแล้วก็ที่สำคัญคือโชคดีมากที่เพลงนี้ถูกนำไปประกอบละครด้วยเรื่อง
โอ
เรื่อง
้ย
พี่เลี้ยงทั้งช่อง8
อืม
คือเหมือนกับเรื่องราวมันตรงกันนะครับด้วยเนื้อหาของเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
แล้วก็แฟนๆก็เข้ามาแบบว่าชอบแล้วก็คือความหมายเป็นความหมาย แง่บวก
อืม
ที่ความรักมันคือแบบการดูแลแล้วก็มีรักแท้กันไปอย่างเงี้ยครับคอยดูแลซึ่งกันและกันก็หลายๆคนก็ชอบ
อืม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  อืมก็ถือว่าโอเค
เรียกว่าดูแลดูแลกันจนหมดแรงอะไรนะ
ครับ จนวันหมดแรงเคลื่อนไหว
หมดแรงเคลื่อนไหวเลยว่ะ
คือเหมือนกับว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่สื่อกลางละกันบางคนอาจจะไม่กล้าพูดไงเพราะว่าอาจจะเขินอายใช้เพลงนี้บอกเขาไป
เออ ครับ ไม่กล้าบอกรัก
บอกเขาไปละกันอย่างเงี้ย
ไม่กล้าบอกความรู้สึกข้างใน
ใช่แทนความรู้สึกดี
ก็ใช้เพลงนี้ไปนะหรือว่าใครที่แบบรู้สึกเฮ้ยไม่ค่อยโอเคก็ตัดพ้อไปก่อนแล้วกันเนาะ
ๆอ่า
อย่างนี้เป็นผู้ชายปากแข็งเหมือนพี่เลยเด็
ครับ
เออ
อ๋อโอเค
นะ
ใช่ครับ
ก็เอาเป็นว่าวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากที่วันนี้มาร่วมสนุกกันมานั่นเองนะครับผมรวมไปถึงกับสถานที่สวยๆแบบนี้
ครับ อ่า ครับ ครับ
กิจกรรมเยอะๆแบบนี้นะครับกีฬา extreme มีเครื่องเล่นต่างๆนานารวมถึงก็ได้มาขี่ม้าด้วยละกันนะครับผมที่ทองสมบูรณ์คลับนั่นเองนะครับผมก็สามารถแวะเวียนมาได้เลยนะครับใกล้ๆจากกรุงเทพเลย
ครับ อ่า ใช่
ขับรถมาไม่นานประมาณ2ชั่วโมงเท่านั้นเต็มที่
ครับ
อ่าฮะ
ครับ
ก็ถึงแล้วนั่นเองนะครับผมก็ยังไงก็แวะเวียนมาได้และการรวมไปถึงกับเสื้อผ้าของผม
ใช่
ครับ
ด้วยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผมพี่วินด้วยนะกับ
ครับ
CPS Chap นั่นเองนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปให้พี่ๆสองคนฝากถึงผลงานเพลงอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ก็ตอนนี้นะครับมีซิงเกิลใหม่ออกมาแล้วนะครับหลังจากตัดพ้อนะครับก็อยากให้ทุกๆคนช่วยติดตามแล้วก็ไปดู
อืม ครับ
MV กันเยอะๆนะครับเพราะว่าตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็คิดว่าน่าจะซึ้งใจคนที่กำลังมีความรักอยู่ทุกๆคนนะครับ
คุณล่ะครับพี่วิน
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะกับซิงเกิลเพลงเดี่ยวเพลงแรกนะครับจนวันหมดแรงเคลื่อนไหวก็
นางเอกน่ารักมากเพลงนี้ ครับ
เนื้อหา MV น่ารักโดนใจใครหลายๆคนนะครับรวมถึงกับเพลงด้วยนะครับมีความหมายดีๆนะครับแล้วก็พูดถึงความรักที่อบอุ่นเหลือเกินอยากจะให้คุณมอบให้กับความรักที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นพ่อเป็นแม่ครูบาอาจารย์หรือใครก็ตามที่คุณรู้สึกดีๆด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับจนวันหมดแรงเคลื่อนไหว
อืม ครับ อืม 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 ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมไม่แน่อาจจะมีข่าวดีนะกับ
ครับ
ที่สำคัญวันนี้เรา
นางเอก MV อะไรครับ
สองคน
คุณ ที่กลับมาขยี้อะไรผมเนี่ยคุณมีอะไรกับ
อะไรที่โกมีอะไร
เพราะว่าที่สำคัญวันนี้เราต้องขอบคุณทางทีมงานของ
ผมเนี่ย เออ
You Channel ด้วยนะ
ใช่
ใช่ขอบคุณจริงๆที่เหนื่อยกันมา
ครับที่ พาเรามาทำกิจกรรม
ครับ
ดีๆแล้วก็ตื่นเต้นสนุกมากเลยนะฮะสนุกมาก
ใช่แล้วครับย้ำอีกรอบนึงแล้วกันอย่าลืมด้วยละกันนะครับผมกับทองสมบูรณ์คลับนะครับขับรถมาประมาณ2ชั่วโมงเท่านั้นจากกรุงเทพยังไงฝากไปด้วยละกันวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนละกันนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้ายังไงความสนุกสนานทางช่อง
ครับ
You Channel เนี่ยอย่าลืมติดตามด้วยละกันนะครับกับ You Channel Your Music Entertainment วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กอดเธอไว้นานเท่านานด้วยความรักหมดใจที่ฉันมีจะดูแลรักนี้อย่างดี ตลอดไป เราจะอยู่เคียงข้างกันจนวันหมดแรงเคลื่อนไหวจะรักคนเดียวตลอดไป